สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมคำเลาะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนออกไปกางเต็นท์กันครับ สำหรับลานกางเต็นท์ที่เราจะไปในวันนี้นะครับ ชื่อลานกางเต็นท์ว่า ผาเก็บตะวัน อุทยานแห่งชาติทับลานครับ อยู่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาครับ เดินทางกันไปเลยครับผม
เมืองวุ่นวายแบกแบบไปกับใจ สู่ป่าเขาใหญ่ที่ชีวิตได้พักกาย ไม่ใช่คำล้อ ไม่ใช่คำลม แต่เป็นคำชวนให้ใจได้โอบ ธรรมชาติที่กว้างใหญ่แสนสงบให้ชีวิต
ถึงแล้วครับเพื่อนๆ เลี้ยวซ้ายมาจากตัวอำเภอวังน้ำเขียว 10 กว่ากิโลก็ถึงแล้วครับ สำหรับค่าใช้จ่าย ค่าเข้าอุทยานคนละ 20 บาท ค่ารถยนต์คันละ 30 บาท ค่ากางเต็นท์คนละ 30 บาทต่อคืน
ใช้ชีวิตเธอช้าปล่อยใจให้ได้ลอง กางเต็นท์ใต้ไม้ใหญ่ฟังเสียงลำธารไหลตื่นเช้ามาเจอหมอกจางจางๆดื่มด่ำไออุ่นใจ กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นคละเคล้ากับไอดิน ทุกนาทีมีค่าที่เราได้โบยบิน ไม่ใช่คำล้อ ไม่ใช่คำลม แต่เป็นคำชวนให้ใจได้โอบ ธรรมชาติกว้างใหญ่ แสนสงบให้ชีวิต
ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำให้บริการครับเพื่อนๆ
คำละพาแคมจุดไฟก่อกองท่ามกลางหมู่ดาวส่องแสงเรืองรอง ลมพัดเบาๆเล่าเรื่องราวให้เราลอง ใช้ชีวิตช้าๆปล่อยใจให้ได้ลอง จากยอดดอยไปถึงริมน้ำใสจะป่าลึกสู่ทุ่งกว้างไกล ทุกที่คือประสบการณ์ที่หัวใจได้เรียนรู้ไปกับคำเล่าเพจนี้ ที่รู้ใจ
มีจุดชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเท่านั้น ที่ลานกางเต็นท์ไม่มีไฟฟ้าครับ
ก่อกองท่ามกลางหมู่ดาวส่องแสงเรืองรอง ลมพัดเบาใบเราเรื่องราวให้เราลอง ใช้ชีวิตเธอช้า
ที่นี่มีร้านค้าขายของใช้ทั่วไป มีร้านขายอาหารตามสั่ง มีร้านกาแฟให้บริการนะครับเพื่อนๆ
ออกไป เพลงกัน
สำหรับผาเก็บตะวันไม่ได้มีดีแค่ชื่อนะครับเพื่อนๆ เพราะที่นี่คือจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุด จุดหนึ่งเลยครับ
เปิดเพจมาเจอชื่อนี้คำเล่าที่พาไป ชวนออกเดินทางทุกเส้นทางที่ใจใฝ่ทิ้งเมืองวุ่นวายแบกแบบไปกับใจ สู่ป่าเขาใหญ่ที่ชีวิตได้พักกาย ไม่ใช่คำล้อ ไม่ใช่คำ
สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ เช้านี้อากาศดีเลยครับ
คำชวนให้ใจได้โอ
เมื่อคืนฝนตกลงมานิดหน่อยครับ
กว้างใหญ่
ตื่นเช้ามามีทะเลหมอกครับ ไม่ผิดหวังเลยครับ
พบ
อยากจะบอกว่าทะเลหมอกสวยมากครับ บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ
พาแคมจุดไฟก่อกองท่ามกลางหมู่ดาวส่องแสงเรืองรอง ลมพัดเบาๆเล่าเรื่องราวให้เราลอง ใช้ชีวิตช้าๆปล่อยใจให้ได้ลอง กางเต็นท์ใต้ไม้ใหญ่ฟังเสียงลำธารไหลตื่นเช้ามาเจอหมอกจางจางดื่มด่ำไออุ่นใจ กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นคละเคล้ากับไอดิน ทุกนาทีมีค่าที่เราได้โบยบิน ไม่ใช่คำล้อ ไม่ใช่คำลม แต่เป็นคำชวนให้ใจได้โอบธรรมชาติกว้างใหญ่แสนสงบให้ชีวิต
สำหรับวันนี้ได้เวลาอันสมควร ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เบาๆเล่าเรื่องราวให้เราลอง ใช้ชีวิต